สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับอาจารย์หน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีส้ม สีดำ และสีแดง เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขสาม เลขหก และเลขสองนะคะ สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวันท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่คุณอยู่อาศัย เลขที่ร้านค้าหรือสำนักงานหรือออฟฟิศที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะ และนอกจากนี้อายุของคนที่คุณรักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลาน อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของเขานะคะ เสริมดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ทำความสะอาดบ้าน ทำความความความสะอาดร้านค้าปัดกวาดเช็ดถูนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาอยู่เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้ให้ท่านเป็นการเสริมดวงคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันอาทิตย์ หนึ่งเจ็ดหกสองสี่ ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากสีตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะและนอกจากนี้หากมีน้องหมาน้องแมวหรือมีสัตว์เลี้ยงที่แสนรู้นะคะ ให้มันคาบเลขหรือเขี่ยเลขก็ได้นะคะ คุณจะมีโชคกับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะและนอกจากนี้สีตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อให้กับคนวันจันทร์ เสริมดวงคนวันจันทร์ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือเลขสลิปสีตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคล แปดหนึ่งสี่ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อของคุณนั้นจะมาจากคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิต หากมีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตอายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพเลขฝาโลงนะคะ และนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะ ที่คุณพักอาศัยวันคืนก่อนที่วันคุณเสี่ยงโชคนะคะ คือสื่อนำโชคของคุณ เสริมดวงของคนวันอาอังคารนะคะทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันอังคาร หนึ่งศูนย์สามแปดห้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขเงินรวมบุญ สลิปเงินทำบุญต่างๆ ทำบุญกับวัด ทำบุญกับโรงพยาบาล ทำบุญกับมูลนิธิต่างๆนะคะ หรือถ้ามี แล้วหรือถ้ามีคุณ ขอโทษค่ะ หรือถ้าคุณมีพระพุทธรูปนะคะที่คุณบูชาอยู่มีเลขใต้ฐานพระ อันนั้นก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณด้วยนะคะ และนอกจากนี้หากคุณมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญเลขเซียมซีจากพระราหูก็เป็นสื่อให้กับคุณ เสริมดวงคนวันพุธกลางวันทำบุญกับคนพิการนะคะ คนพิการแขนขา คนพิการดวงตา เลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเลขมงคล ห้าหนึ่งแปดสองเก้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อคนนั้นจะมาจากความฝัน ช่วงนี้คนวันพุธกลางคืนจะฝันแม่นนะคะฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ หากคุณได้เลขจาก แม่นางไม้แม่ตะเคียนแม่สำเภาทองอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะลองดูนะคะเลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะเสริมดวงคนวันพุธกลางคืนหากฝันถึงคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วอย่าลืมทำบุญให้กับเขาหรือฝันถึงน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงที่เราเคยเลี้ยงนะคะแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วลองทำบุญให้กับเขาด้วยนะคะโดยการโอนเงินก็ได้หรือเอ่อทำบุญตักบาตรให้กับเขาก็ได้นะคะถ้าเป็นการโอนเงินนะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายนะอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันพุธกลางคืน สองหนึ่งแปดห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะสื่อของคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถรถที่คุณนั่งเป็นประจำหรือรถที่เป็นชื่อคุณถ้ามีหลายคันคันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมค่ะแล้วนอกจากนี้หากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมาสองตัวท้ายสามตัวท้ายก่อนจุดหลังจุดทศนิยมจำนวนเงินที่คุณชำระคือสื่อของคุณสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันพฤหัสหนึ่งเจ็ดสองห้าหก ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อของคุณนั้นจะมาจากสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำและนอกจากนี้นะคะ เลขที่บัตรคิวนะคะช่วงนี้ไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยาหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารคือสื่อของคุณค่ะเสริมดวงคนวันศุกร์ทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลโรงพยาบาลทหารผ่านศึกหรือโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านคุณเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันศุกร์หนึ่งสองศูนย์แปดเก้า ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะ ทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะและนอกจากนี้หากอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องนะคะหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนะคะในวันนี้เสริมดวงคนวันเสาร์ทำบุญกับคนแก่ทำบุญกับ บ้านพักคนชราหรือบ้านพักบางแคนะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลเก้าสองหนึ่งศูนย์เจ็ด อย่าลืมนะคะมีเก้าก็ต้องมีหกมีหกก็ต้องมีเก้าให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันนะคะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลฮานอยพันล้านเย็นนี้นะคะเลขเด่นเลขมงคลฮานอยพันล้านเย็นนี้นะคะสี่แปดเจ็ดหกศูนย์เก้า สี่แปดเจ็ดหกศูนย์เก้าขอให้ปังขอให้เฮงกันทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ